แนวทางการจัดการเรียนการสอนทางไกลในสถานการณ์การแพร่ระบาดใหม่ของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของโรงเรียนบ้านทุ่งกลม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โรงเรียนบ้านทุ่งกลม เป็นโรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนบางละมุง สาม ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ หกสิบเก้าทับเก้า หมู่ สิบสี่ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยมีนางสาวอภินพร สินมณีฐานนท์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และมีครู บุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบ คน นักเรียนจำนวน สามร้อยสามสิบสี่ คน โดยโรงเรียนมีการบริหารงานตามวงจรการบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ ดังนี้ ขั้น Plan การวางแผน มีการประชุมคณะครูนำโดยผู้บริหารผ่านระบบซูมเพื่อวางแผนการจัดการเรียนการสอน ขั้น Do การนำไปปฏิบัติ มีการประกาศปิดสถานศึกษาฉบับที่หนึ่ง ตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นสำรวจความพร้อมในการเรียนการสอนทางไกลของนักเรียน พบว่านักเรียนร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ พร้อมเรียนออนไลน์ และนักเรียนอีกร้อยละ ห้าสิบสองจุดเก้าศูนย์ พร้อมเรียนในรูปแบบของ On Hand โดยรายละเอียดข้อมูลจำนวนนักเรียนในแต่ละชั้น แสดงดังแผนภูมิ กราฟแท่งสีน้ำเงิน คือจำนวนนักเรียนที่เรียนออนไลน์และ On Demand กราฟแท่งสีส้ม แสดงจำนวนนักเรียนที่เรียน On Hand ตัวอย่างแอปพลิเคชันและแพลตฟอร์มที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนกลุ่มออนไลน์และ On Demand เช่น เว็บไซต์ YouTube Facebook ไลน์ มีการสร้างกลุ่มไลน์ในแต่ละชั้น เพื่อจัดการเรียนการสอนในแต่ละระดับชั้น สำหรับการเรียนการสอนในรูปแบบของ On Hand ทางโรงเรียนมีการกำหนดให้นักเรียนมารับชุดการสอน ใบความรู้ ใบกิจกรรม และแบบฝึกหัดในทุกวันศุกร์บริเวณหน้าโรงเรียน เพื่อนำไปศึกษาเรียนรู้ที่บ้าน หลังจากนั้นนำมาส่งครูในวันศุกร์ถัดไป พร้อมกับรับเอกสารใหม่ โดยทั้งนี้ทางโรงเรียนมีมาตรการการคัดกรอง และการเว้นระยะห่างอย่างเคร่งครัด โรงเรียนบ้านทุ่งกลม มีการแจ้งข่าวสารและติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองและนักเรียนผ่านหลายช่องทาง เช่น ไลน์กลุ่ม เฟซบุ๊ก และมีการประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน และการติดต่อรายบุคคล ขั้นเช็ค การติดตาม หนึ่ง ผู้บริหารมีการนิเทศติดตาม โดยให้ครูรายงานหลังการสอนผ่าน Google Form เป็นประจำทุกวัน สอง มีการประชุมติดตามผลการจัดการเรียนการสอน ปัญหาของผู้เรียน และแนวทางการแก้ไขปัญหา ผ่านระบบโปรแกรม Zoom เป็นประจำทุกสัปดาห์ สาม ให้ผู้ปกครอง นักเรียน และคณะครูทำแบบประเมินความพึงพอใจด้วย Google Form จุดเด่นของการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์พิเศษนี้แบ่งออกเป็น สาม ด้าน ได้แก่ ด้านผู้บริหาร มีการติดตามและให้ข้อเสนอแนะในการจัดการเรียนการสอนทางไกลกับคณะครูอย่างสม่ำเสมอ
ด้านครูผู้สอน ครูมีความกระตือรือร้นในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ออกแบบและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม พร้อมทั้งแก้ปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีรูปแบบการสอนที่หลากหลาย มีการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สร้างความสนใจให้กับผู้เรียน และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ลองทำสิ่งที่ท้าทายมากขึ้น และครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทำ พี แอล ซี เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการสอนอย่างต่อเนื่อง
สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆด้วยนะคะ พบกับคุณครูแตงโมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆร้องเพลงนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้กลางวันกลางคืนนะคะ ชื่อเพลงว่า โลกหมุนรอบตัวเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆจะต้องฝึกเนื้อร้องก่อนนะคะ มีทั้งหมดสี่ท่อนด้วยกัน นะคะ เดี๋ยวฝึกไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ช้าๆนะคะ ท่อนที่หนึ่ง เด็กๆพูดว่า โลกหมุนรอบตัวเอง ท่อนที่สอง หมุนเก่งหนึ่งรอบหนึ่งวัน ท่อนที่สาม เกิดกลางคืนกลางวัน ท่อนที่สี่ เพราะโลกหมุนรอบตัวเอง
ด้านผู้เรียนและผู้ปกครอง ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน มีความรับผิดชอบ ติดตามและส่งงานเป็นอย่างดี ผู้ปกครองให้ความร่วมมือในการเรียนการสอน การติดต่อประสานงาน และร่วมหาแนวทางการพัฒนาและการแก้ปัญหาผู้เรียนเป็นอย่างดี
Hello, my name is Shiva Nonatagin. Is it fast? Yes, it is. Is she old? No, he just said.
ผลการประเมินหลังการจัดการเรียนการสอนกลุ่มออนไลน์ พบว่า ระดับดีเยี่ยมคือร้อยละสิบ ระดับดีร้อยละแปดสิบ และระดับพอใช้ร้อยละสิบ สำหรับกลุ่ม On Hand มีผลการจัดการเรียนการสอน คือ ระดับดีเยี่ยม ร้อยละหก ระดับดี ร้อยละเจ็ดสิบสอง ระดับพอใช้ ร้อยละสิบเก้า และระดับปรับปรุง ร้อยละสาม ผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนและผู้ปกครองต่อการจัดการเรียนการสอนของครู ทั้งเจ็ดด้านแสดงดังกราฟแท่ง มีความพึงพอใจในระดับมาก มากที่สุด และปานกลาง เรียงลงมาตามลำดับ และภาพรวมของความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้ อยู่ในระดับมากที่สุด มาก และปานกลาง เรียงลงมาตามลำดับ
ข้อจำกัดของการจัดการเรียนการสอนทางไกล ด้านผู้เรียน ผู้ปกครอง มีนักเรียนและผู้ปกครองบางส่วนเป็นคนนอกพื้นที่ ทำให้ไม่สะดวกในการมาติดต่อรับเอกสารจากทางโรงเรียน ด้านสิ่งแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน อย่างเช่น อยู่ที่บ้านนักเรียนไม่มีใครคอยแนะนำ คอยกระตุ้น หรือคอยช่วยสอน เนื่องจากผู้ปกครองต้องไปทำงาน นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับความน่าสนใจของสื่อการเรียนรู้และกิจกรรมการเรียนรู้ รวมถึงระยะเวลาในการจ้องหน้าจอหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ส่งผลต่อความสนใจใฝ่รู้ของผู้เรียน ข้อจำกัดทางด้านอุปกรณ์ ซึ่งเป็นปัญหาหลักของการจัดการเรียนการสอนทางไกล นักเรียนบางคนไม่มีความพร้อมทางด้านอุปกรณ์ เช่น โทรศัพท์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และความเร็วของอินเทอร์เน็ต ขั้น A Action แนวทางการแก้ไข หนึ่ง นำปัญหาที่เกิดขึ้นมาปรับปรุงในการสอนสัปดาห์ถัดไป สอง สร้างข้อตกลงกับนักเรียนให้ชัดเจน เช่น เวลาเข้าเรียนและการส่งงาน สาม ครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อติดตามการเรียนการสอนของนักเรียน สี่ กรณีที่มีนักเรียนไม่ส่งงาน ครูติดต่อผู้ปกครองเป็นการส่วนตัว ห้า ครูออกแบบการจัดการเรียนการสอนและสื่อที่หลากหลายให้เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน และ หก ครูประเมินผลการจัดการเรียนรู้และปรับใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ทั้งนี้ควรได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐในเรื่องอุปกรณ์พื้นฐานสำหรับการจัดการเรียนการสอนทางไกล และอินเทอร์เน็ตที่ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ครูสามารถออกแบบการจัดการเรียนการสอน สื่อและกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ และให้นักเรียนเข้าถึงการจัดการเรียนการสอนทางไกลอย่างเท่าเทียมเสมอภาคและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด